คุณภาพการนอนหลับที่ดีเป็นหลักประกันพื้นฐานของการมีสุขภาพที่แข็งแรง หากคุณเริ่มเข้านอนยาก หลับไม่ลึก ตื่นง่าย ตื่นบ่อย ตื่นแล้วกลับไปหลับต่อยาก ฝันบ่อย ตื่นเช้าไม่สดชื่น ง่วงเหงาหาวนอนระหว่างวันติดต่อกันเพียง สาม สัปดาห์ นับว่าคุณได้เข้าสู่การเป็นโรคนอนไม่หลับแล้วค่ะ ในทัศนะการแพทย์จีน คุณภาพการนอนหลับไม่ดีเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ มีสาเหตุหลักเกิดจากหยินหยางในร่างกายขาดความสมดุล ร่วมกับการมีภาวะพลังลมปราณอุดกั้น โดยเฉพาะในคนที่เครียด คิดมาก หงุดหงิด โมโห ฉุนเฉียวง่าย ใจร้อน จะส่งผลกระทบต่อตับโดยตรง ส่งผลให้ตับร้อนดั่งไฟ ความร้อนจะลอยสู่ด้านบนไปกระทบต่อหัวใจ ศีรษะ จึงมีผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพของการนอนหลับค่ะ นอกจากนี้แล้ว อาการนอนไม่หลับยังเกิดขึ้นได้จากสาเหตุของการพักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งผลให้พลังลมปราณและเลือดพร่องลง หัวใจจึงขาดการหล่อเลี้ยง ซึ่งผู้ป่วยกลุ่มนี้มักจะมีอาการวิงเวียนศีรษะ อ่อนเพลีย ใจสั่น หน้าซีดร่วมด้วยค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่จึงเน้นการรักษาโรคนอนไม่หลับจากต้นเหตุ โดยนิยมใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะที่อยู่ในรูปแบบเป็นสารสกัดเข้มข้น เพื่อบำรุงพลังหยิน ระบายความร้อน ระบายพลังลมปราณในตับ สงบจิตใจและอารมณ์ จากการศึกษาทางการแพทย์และเภสัชวิทยาในปัจจุบันพบว่า สมุนไพรจีนกลุ่มนี้ยังช่วยในการปรับสมดุลสารกาบา สารซีโรโทนิน และสารเคมีสำคัญของสมอง เพื่อปรับวงจรการนอนหลับให้กลับสู่ภาวะปกติ ทั้งบรรเทาอาการวิตกกังวลและซึมเศร้าอีกด้วยค่ะ เมื่อแก้ปัญหาได้ตรงจุด คุณภาพการนอนหลับจึงค่อยๆดีขึ้น คุณจึงหลับง่าย หลับสนิท หลับอย่างมีความสุขตลอดทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องพึ่งวิธีอื่นใด เห็นผล เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมดปัญหาด้านเห็นผลล่าช้า การดื้อยาหรือผลข้างเคียงใดๆค่ะ ปรึกษาแพทย์จีนที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า